วาดและเล่าเรื่องผีตอน รอยปริศนา ครั้งหนึ่งเมื่อฉันไปทำงานที่ต่างประเทศ ฉันก็ได้พบเจอเรื่องแปลกๆ มีเรื่องหนึ่งซึ่งคิดว่ามันแปลกสุดแล้ว ฉันทำงานเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทำงานตั้งแต่บ่าย จนประมาณ4 ทุ่มก็เลิกงาน พอกลับไปถึงห้องพัก ก็รู้สึกเหนื่อยมากเลย และในคืนนั้น มีอะไรอยู่ที่กำแพงนั่นหรือเปล่านะ เห็นที่เราจะต้องแกะออกดูแล้วล่ะ นั่น อยู่ที่นั่นแค่คืนเดียว แล้วฉันก็ย้ายออกค่ะ